ทายาทคนดังที่บอกเลยว่าสวย perfect มากๆสำหรับลูกสาวสามคนของอดีตนางเอกคนเก่ง กุ๊กนาถยา เบญจสิริวัล หรือที่รู้จักกันในนามของนาถยา แดงบุหงา ซึ่งคุณแม่กุ๊กในยุค แปดสิบ นั้น เธอเป็นนักแสดงที่มากความสามารถมากๆ เป็นนางเอกเจ้าบทบาทที่ฝากผลงานไว้กว่า เจ็ดสิบ เรื่อง ทั้งละครและภาพยนตร์ นอกจากนี้ กุ๊กนาถยายังเคยลงสนามเล่นการเมืองอีกด้วย เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ และ ดี เอ็น เอ ความสวยความเก่งถูกส่งต่อให้กับลูกสาวทั้งสามคน เกรซ ศิรินทรียา กิฟต์ สิชานาถ และกีกี้ สิตานันท์ ต้องบอกว่าแต่ละคนนั้นสวยโปรไฟล์เลิศมากๆ โดยเกรซสนใจทางด้านกีฬาและด้านสุขภาพความงาม ส่วนกิฟต์เรียนจบทางด้าน Financial Law King College London และกีกี้ สิตานันท์จบจาก Berkeley University เรียกว่าสวยและเก่งจริงๆ